สวัสดีครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็ มีอะไรใหม่อีกแล้วนะครับก็เลยมาทำคลิปมาดูกันว่า มีอะไรใหม่นะฮะ คือวันนี้มันเป็น Black Friday ของทาง US อเมริกาอะไรอย่างนี้เนาะ เขาก็เลยจัดแคมเปญ Black Friday นะฮะลดราคาสินค้ามากมายเลยนะสำหรับในเกม PokemonUnite ส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีสกินใหม่นี่ด้วยนะฮะของเกงก้านะฮะ ที่เพิ่งเข้ามานั่นเองนะฮะผมซึ่งเขาก็ส่วนลดนะฮะ 30% ได้เลยมั้งเนี่ย 25-30% ประมาณนี้นะครับผมเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ ซึ่งตัวเนี้ยก็เป็นของเกงก้าเนาะสามารถไปใส่คู่กับ ไม่ใช่สิ ใน Battle Pass นะครับผม เนี่ยใน Battle Pass มันจะมีอยู่นะ list รายชื่อนี่ ไหนเอ่ย นี่เห็นไหม หน้ากากเสื้อเห็นไหม เนี่ย นี่เห็นไหมหน้ากากนี้นะฮะสามารถไปใส่ได้นะเป็นเซ็ตหน้ากากนะครับผมเหมาะมากเลยเหมาะมากเลยกับ ตัวของเก่งก้านะครับผมอ่ะมาดูกันว่ามีอะไรลดราคาบ้างนะครับ ผมลองเช็คแล้วนะตัวละครเนี่ยไม่ได้มีลดนะฮะแต่ว่าจะลดในส่วนของเสื้อผ้านี่นะครับผม ลดเยอะมากนะลดเยอะมาก อย่างเช่นอันนี้นะฮะ สิ่งที่ลดราคาก็คือเซตนี้นะฮะผม นี่เขาจะมีอยู่ข้างล่างเนี่ย อันนี้ให้ใครยังไม่มีก็ลดเหมือนกัน <laughs> แต่ว่ามีแล้วเนาะอันนี้ก็จาก 1,100 เหลือ 700นะฮะ อันนี้เยอะมาก 15,000 เหลือ 10,000 เดียว สำหรับใครที่เป็น อุอุนะฮะเมนอุอุหรือว่าจะเป็นเมนคาบิกอน นะใส่คู่กับคาบิกอนได้เลย หรือว่าเมนคารอนเฟรมนะครับ เนี่ยเป็นเซตของใครของมันเลยนะลดเยอะนะ ยิ่งอุอุนี้เยอะมากจาก 15,000 เหลือ 10,000 เดียวนะครับ ส่วนคาบิกอนกับทารอนเฟรมเนี่ยก็จาก 6,000 เหลือ 4,000 กว่า หรือจะเป็นพวกนี้ก็ลดเหมือนกันนะครับ ลองมาดูได้เนี่ยลดทุกตัวเลยเห็นไหม ลด 30% นะทุกคนนะ เนี่ยโอ้โหเห็นไหม ลดทุกตัวเลยถ้าใครยังไม่มีหรืออยากได้ตัวไหนนะช่วงนี้คือช่วงที่แบบ ต้องจัดแล้วนะ อาจจะเป็นตัวใหม่อ่ะไม่ค่อยลดแต่ว่าถ้าเป็นตัวเก่าๆแล้วก็นะ โอ้โหลดแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงเสื้อ เยอะแยะมากมายนะกางเกงยีนก็ลด ถุงเท้าลดหมดนะฮะ เนี่ยรองเท้าเยอะแยะมากมายไก่กองนะ กระเป๋าก็ลดนะครับ ถุงมือด้วย ก็คือลดทุกอย่างนั่นแหละ เสียดายที่ไม่ลดราคาเนาะ <laughs> ถ้าลดจะจัดซะหน่อย ส่วนที่เป็น คูปองตั๋วแรกไม่ได้ลดนะครับ หลักๆก็นี่แหละนะครับผมก็คืออันนี้แหละชุดนี่แหละนะครับ แล้วก็ skin ของ เจ้าเก่งก้านั่นเองนะครับ ที่ลดราคาจะหนักจะเต็ม นะครับ เป็นไงเพื่อนๆ ไม่ได้คุยกันตั้งนานไม่ได้ไลฟ์เลยนะ แรงอะไรกันแล้วผมนี่ ตอนนี้นะฮะ อยู่อันดับ1 ใน 10,000แล้วนะ <laughs> 1 ใน 10,000ของเกมแล้วนะ ประมาณ 1,200 ขึ้น เพิ่งขึ้นมานะครับ master ก็มาพูดคุยกันได้นะฮะสำหรับวันนี้แล้วเดี๋ยวช่วงนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ เทคติกเบาๆนะฮะไม่ได้ทำอะไรมากมายนะรอดู ตัวใหม่ รอกิจกรรมใหม่ยังไงเดี๋ยวมาแจ้ง นะครับตอนนี้ก็ฝากดูคลิปไปก่อนเนาะ เพลินๆนะคลิปละครึ่งถึง1 นาทีประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วมาเจอกันใหม่ฮะถ้าใครซื้ออะไรมาอวดกันด้วยนะ โอเคบ๊ายบายครับ